สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน มาเที่ยวเมืองกาญครับผมมาเที่ยวเมืองกาญบ่าวเพชรพามาเที่ยวเมืองกาญ มาเบิ่งบรรยากาศ ที่พัก บนแม่น้ำแควน้อยพี่น้องมาเบิ่งแม่น้ำแควน้อย ที่พักความนี้บ่ เพิ่นเอิ้นว่าโกเมืองกาญนี่แหละครับผมโกเมืองกาญเนี่ยอยู่แม่น้ำแควน้อยครับผมแถวอำเภอไทรโยค ลึกเข้ามาจักหน่อยพอสมควรครับผมเข้ามา อยู่ท่ามกลางธรรมชาติสวยงามครับ มื้อนี้บ่าวเพชรมาจังหวะที่ว่าจังหวะ ตะวัน ว่าง่ายดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินพี่น้องจะเห็น วิว ภูเขาฝั่งนั้นนะครับ ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า เป็นแพที่อยู่ในริมแม่น้ำแควน้อยครับอยู่ท่ามกลางธรรมชาติไผอยู่ต้องการธรรมชาติแท้ๆเนี่ยห่างเมืองห่างหยังหม้องนี้ล่ะเหมาะที่สุดเลยพี่น้อง เบิ่งนี่หม้อง ความสะดวกสบายก็มีให้อยู่พี่น้อง เบิ่งวิวมีต้นหมอกต้นไม้จัดสวนบนแพนี่แหละครับ <laughs> บนแพนี่แหละ แขวนกระทงกระถางนี่ห้อยตงเตงอยู่เทิงนี่แหละ แม่น้ำ แควน้อยเนี่ย แหล่งท่องเที่ยวที่อยู่บ่ไกลจากกรุงเทพก็คือแบบแม่น้ำแควน้อยเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวแบบทางธรรมชาติเนาะครับนอกจากทางเขาหยกเขาใหญ่แล้วก็มาเมืองกาญนี่ก็สิได้เห็น บ้านแพบ้านหยังริมแม่น้ำอันนี้หม้องเพิ่นเล่นน้ำครับผม สามารถเล่นน้ำได้ครับผมบ่ต้องย้านว่าน้ำสิพัดพาไปทางใดเนี่ยมันมีตาข่ายเพิ่นเฮ็ดตาข่ายไว้ครับผม นี่ เส้นระเบียงทางระเบียงไปหาแต่ละห้องห้องนี่อยู่ริมแม่อยู่บนแพอยู่บนแพ เสียดายมื้อนี้บ่าวเพชรมาจังหวะที่ว่าแบบห้องพักเต็มเบิดเลยเนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้อนุญาตให้เข้าไปเบิ่ง ห้องพักเต็มแต่บ่าวเพชรก็เลยพามาเบิ่งข้างนอกเอาเนาะพี่น้องเบิ่งวิวข้างนอกธรรมชาติข้างนอกสวยงามอยู่พี่น้อง สวยงาม ป่าธรรมชาติของ บ่าวเพชรก็ นั่นล่ะพามาเบิ่งธรรมชาติของ ป่าผอกป่าไผ่เนี่ยอยู่ตาม ริมแม่น้ำแควน้อยครับแม่น้ำแควน้อยไหลมาจากไสครับไหลมาจากพู้นชายแดนพม่า แถบด่านเจดีย์สามองค์พู้นพี่น้อง แล้วน้ำไหลเอื่อยๆน้ำ ช่วงหน้า <clears throat> หนาวเนาะช่วงหน้าหนาว น้ำมันสิบ่ค่อยแบบว่ามีฝุ่นมีหยังคือน้ำสิใสเว้าง่าย น้ำสิใสอันนี้ ที่พัก สำหรับ ไอ้ร้านอาหารที่พักที่หยังเพิ่นมีเรือไว้บริการกิจกรรมล่องเรือกิจกรรมล่องเรือก็ ลงแพพาย ลงล่องแพนะพี่น้องล่องแพ พายเรือแคนู นี่บ่าวเพชรหลังจากที่เบิ่งข้างล่างแล้วก็ย่างขึ้นมาอยู่ชั้นเทิงนี่เพดานพี่น้องเพดาน เบิ่งวิวจากเพดานด้านบนพี่น้อง ดูวิว เนี่ย ดาดฟ้าบ่แม่นเพดาน โอ้ เว้าบ่าวเพชรก็เว้าผิดเว้าถูก นี่ดาดฟ้าพี่น้อง ดาดฟ้า ดาดฟ้าสิสามารถเข้ามานั่งชมวิว แล้วก็กินจิบกาแฟ ดื่มดริงก์ตอนกลางค่ำกลางคืนได้เลยครับผม กลางวันก็ตากตรงตากแดด เหลียวไปทางเทิงพี่น้อง เนี่ย วิวทางเทิงก็สวยงามบ่แพ้กัน ไม่แพ้กันเลย เบิ่ง ทางเดินระหว่างที่ล็อบบี้ที่ย่างไปหาห้องพัก ข้างบนที่เป็นเห็นลิบๆนี่คือนั่นแหละ ล็อบบี้ครับผม ป่าพงป่าไผ่ก็เต็มแล้วพี่น้อง เต็มไปเบิดอะ เพราะเสน่ห์ของเมืองกาญก็คือนี่ป่าไผ่เนี่ยพี่น้อง ป่าไผ่เขาหลาย ป่าไผ่หลายครับ จัดสวนจัดหยัง จัดเป็นรูปหัวอกหัวใจนี่แหละ หัวใจ วิวธรรมชาติของเมืองกาญเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยว นี่บ่าวเพชรก็ย่างขึ้นมาเบิ่งวิว มองวิวแม่น้ำจากเขา ทางเดินไปสู่ลานจอดรถพี่น้อง ลานจอดรถ ล็อบบี้ ล็อบหยังก็อยู่นี่แหละ ที่เห็นขวามือน่ะพี่น้อง ที่เป็นล็อบบี้ของโรงแรมเพิ่น โกเมืองกาญเนี่ย มองวิวอย่างสวยงาม อยู่กลางธรรมชาติคักอีหลีพี่น้อง อยู่กลางหุบเขาเลยล่ะ หุบเขา นั่นแหละ EP นี้เป็น EP ที่บ่าวเพชรพามาเที่ยวธรรมชาติ หม่องพักหม่องหยัง มีหลายระดับหรอกครับ มาเที่ยวเมืองกาญนี่มีหลายระดับ สิเอาแบบว่าแพงก็มี ถูกก็มี อันนี้บ่แพงครับผม โกเมืองกาญ แหล่งท่องเที่ยวเมืองกาญก็มีสถานที่รองรับ แบบนี้แหละครับ นักท่องเที่ยวมักธรรมชาติ มาเมืองกาญ หนึ่งในที่ตรงนี้ก็เป็นแพพักเลยครับ แพพัก บนแม่น้ำแควน้อย จั่งใดนี่ โอ้ ล็อบบี้สำหรับนั่งเล่นเลยเนี่ย <laughs> สำหรับนั่งเล่น โต๊ะเต๊อะนี่มองวิว แม่นอยู่เทิงล็อบบี้ก็มีวิวให้เห็นครับ แม่นบ่มีวิวแม่น้ำก็มีวิวให้เห็น สำหรับ EP นี้บ่าวเพชรก็ต้องปล่อยให้เบิ่งธรรมชาติไปซะก่อน เจอกัน EP ต่อไปเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับผม